นี้ยังอยู่กันที่เรื่องของวัดวาอารามกันอยู่นะคะคุณผู้ชมช่วงนี้เดือดกันหลายวัดเลยค่ะเพราะว่าหลังจากที่มีประเด็นเรื่องวัดไร่ขิงขึ้นมานะคะก็มีเพจต่างๆรวมถึงเพจ ซี เอส ไอ แอล เอ ด้วยค่ะออกมาบอกว่าไหนๆช่วงนี้มีประเด็นเรื่องวัดแล้วขอให้ไปตรวจสอบอีกวัดหนึ่งด้วยละกันนั่นก็คือวัดป่าวังน้ำเย็นนะคะที่จังหวัดมหาสารคามมีการพูดถึงบอกว่าวัดนี้เนี่ยดูแล้วน่าจะไปตรวจสอบเส้นทางการเงินบ้างเหตุผลเพราะอะไรเพราะว่าทางเพจ ซี เอส ไอ แอล เอ นะคะบอกว่าวัดนี้ถูกใช้เป็นแหล่งฟอกเงินจากเว็บพนันนะคะแล้วรองเจ้าอาวาสหนุ่มเองก็มีข่าวเช้าเปไม่อั้นให้กับสีกามีคลิปมีภาพหลุดโซเชียลตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วบอกว่าทำไมตอนนี้กลายเป็นว่าวัดนี้ถึงยังถูกปล่อยลอยนวลกันอยู่โดยที่ล่าสุดนะคะนักข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปค่ะที่วัดป่าวังน้ำเย็นที่จังหวัดมหาสารคามนะคะไปสอบถามพระราชวชิรปัญญาภรณ์หรือว่าหลวงพ่อสุริยันประธานสงฆ์วัดพุทธวนารามหรือว่าวัดป่าวังน้ำเย็นไปถามว่าท่านคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้จริงไหมที่ว่าบอกว่าที่เนี่ยเป็นแหล่งฟอกเงินหลวงพ่อสุริยันก็บอกนะคะบอกว่าที่บอกว่าวัดเป็นแหล่งฟอกเงินมีเงินเป็นพันล้านเนี่ยหลวงพ่อมองว่าคนบาปที่ไหนจะมาทำบุญไม่มีหรอกใจยังทำบาปแล้วจะมาทำบุญทำไมเป็นไปไม่ได้ส่วนประเด็นที่บอกว่าทางวัดเนี่ย ได้นำเงินจากญาติโยมที่มาร่วมบริจาคไปจัดซื้อรถพยาบาลอันนี้เรื่องจริงนะเพราะว่าก็เอาเงินที่ได้จากทำบุญเนี่ยไปทำบุญต่อไม่มีหรอกที่บอกว่ามีเงินเป็นพันล้านแล้วไปฟอกเงินพร้อมให้ตรวจสอบหลวงพ่อก็อยู่ที่วัดกรรมการก็อยู่ไม่ได้หนีไปไหนนะคะ
เฮาอย่าไปมอง คือว่าซุมหมู่นั้นมันคือว่ามันเป็นขี้เป็นเหนียวมองไปก็เสียสายหูสายตาเบิ่งไปก็มีแต่ความทุกข์ซื่อๆบ่มีประโยชน์ เฮาเบิ่งแล้วให้จิตใจเฮาสบายเบิ่งแล้วให้ใจเฮาสบายดีกว่า หมู่นั้นเฮาปล่อยทิ้งไป เออถือว่ามันเป็นขี้เป็นเหนียวซะหลวงพ่อมองไปจังซั่นเดี๋ยวนี้เออมันมันบ่มีอิหยังดอกสิ่งเนี้ย ธรรมชาติ คุณคุณงามความดีเฮาไปได้ดอกบ่มีหยังลบล้างได้คือคุณงามความดีนั่นน่ะ เออคือเงินปลอมกับเงินแท้น่ะเงินแท้ก็ใช้ได้ตลอดไปเงินปลอมก็ใช้ได้ชั่วบางชั่วคราวเดี๋ยวก็ถึก ติดคุกติดตารางไปที่เฮาเห็นนั่นเพราะฉะนั้นเฮาอย่าไปให้ค่าไปให้ราคา เออต้องมีความหนักแน่นเพราะฉะนั้นเฮาอย่าไปหวั่นไหวอิหยังให้มีความหนักแน่นเออหลวงพ่อถึงขอย้ำอีกอย่าไปเบิ่งขี้เบิ่งเหี่ยวไร้ประโยชน์ไปหาเบิ่งแต่ทองคำ
แต่ที่ว่าเงินที่ว่ามันไม่เงินไม่อะไรยังไงมันสะอาดไม่อะไรยังไง
เออ หลวงพ่อบ่เห็นคน
ว่ายังไง
หลวงพ่อบ่เห็นคนบาปทำบุญจะเสียดอก เห็นแต่คนบุญเนี่ยมาทำบุญ เออมันบ่มีดอกผู้ใดที่เอาเงินเอาเงินสะอาด บ่สะอาดมาทำบุญ หลวงพ่อว่าท่านเคยเห็นเฮาอย่าไปมอง
ชาวเน็ตหลายคนมอง
ถือว่าซุมหมู่นั้นมัน
อืม
ว่าหลวงพ่อตอบไม่ตรงคำถามค่ะ
อืม
คือจริงๆเนี่ยมันเป็นประเด็นตรงที่ว่าทางเพจเนี่ยเขาตั้งคำถามว่าที่เนี่ยเป็นแหล่งฟอกเงินของเว็บพนันหรือไม่นะคะ แล้วก็มีการพูดถึงบอกว่าเป็นเว็บพนันของนักการเมืองกลุ่มวัยรุ่นสร้างตัวแห่งกาฬสินธุ์ มีเรื่องข่าวเช้าเปสีกา มีคลิปมีภาพหลุดใช่ไหมคะ
อืม
พอนักข่าวไปถามเรื่องนี้กลายเป็นว่าหลวงพ่อบอกแค่ว่าอย่าไปมองมันเป็นขี้เป็นเยี่ยวขออภัยนะคุณผู้ชมคือหลวงพ่อพูดคำนี้นะคะบอกอย่าไปมองมันเป็นขี้เป็นเยี่ยวมองไปมองไปก็มีแต่ความทุกข์ไม่มีประโยชน์เราดูที่จิตใจเราดูสิ่งที่ทำให้จิตใจเราสบายดีกว่าตรงนั้นเนี่ยเราก็ปล่อยทิ้งไปถือว่าเป็นขี้เป็นเยี่ยวหลวงพ่อมองแบบนั้น
อืม
บอกมันไม่มีสิ่งใดที่เหนือธรรมชาติคุณงามความดีเราไปได้ไม่มีสิ่งใดมาลบล้างได้เงินปลอมกับเงินแท้เงินแท้ใช้ได้ตลอดเงินปลอมใช้ได้ชั่วครั้งชั่วคราวฟังมาถึงตรงนี้เราก็งงว่าเอ๊ะแล้วมันตรงกับคำถามที่ถามไปอย่างไรแล้วหลวงพ่อก็พูดต่อบอกว่าอย่าไปให้ค่าไปให้ราคาเลยเราต้องหนักแน่นนะอย่าหวั่นไหวหลวงพ่อขอย้ำเลยอย่าไปดูอย่าไปเบิงขี้เบิงเยี่ยวมันไม่มีประโยชน์แล้วบอกหลวงพ่อไม่เคยเห็นคนบาปมาทำบุญเห็นแต่คนทำบุญเท่านั้นที่แบบมีแต่คนใจบุญมาทำบุญน่ะไม่มีหรอกใครที่นำเงินไม่สะอาดมาทำบุญตนไม่เคยเห็น
ค่ะ อืม ค่ะ
ไปกันคนละเรื่องค่ะ
อืม
สรุปแล้วก็คือถามไปหลวงพ่อตอบไม่ตรงคำถามนะคะ
อา
ก็เลยตอนนี้ก็คือสรุปก็คือหลวงพ่อบอกว่าสรุปเนี่ยเรื่องเงินบริจาคเป็นเงินบุญแล้วก็ไอ้เรื่องที่บอกมีฟอกเงินอะไรเนี่ยหลวงพ่อไม่ได้สนใจหรอกหลวงพ่อมองว่าเป็นขี้เป็นเยี่ยวนะคะ
ก็ลักษณะเหมือนกับว่าก็พร้อมที่จะให้ตรวจสอบ ถ้าเกิดว่าคิดว่ามี
อืม
เอ่อ เรื่องผิดจริงก็เพราะว่าท่านก็อยู่ที่นี่ใช่ไหมกรรมการวัดก็อยู่ที่นี่
ค่ะ
ก็ว่ากันไปตามข้อเท็จจริงนะคะคุณผู้ชม ยังไม่จบเท่านั้น ซี เอส ไอ แอล เอ เปิดต่อนะคะ เอ่อ ไปดูแก๊งแม่ชีพันล้านกันหน่อย คราวนี้ไปที่วัดเกต เอ่อ วัดเกตุมมดีศรีวราราม คุณผู้ชมปรากฏว่าเรื่องนี้นะคะ ก็สะท้านสะเทือนอยู่เหมือนกัน เพราะว่า ซี เอส ไอ แอล เอ เนี่ยก็ตั้งเป็นข้อสังเกตเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นข้อๆเลย หนึ่ง แม่ชีสองพี่น้องบริหารวัดตามลำพัง ไม่มีเวยาวัจกร ไม่มีกรรมการ ไม่มีมัคคทายก ไม่มีใครคานอำนาจ เหมือนเป็นกิจการส่วนบุคคล สอง ครอบครองที่ดินนับพันไร่ แต่ชื่อเจ้าของไม่ใช่วัด บางแปลงเป็นชื่อแม่ชีอาจเข้าข่ายถือครองแทน ถือครองแทน ใช้วัดบางหน้า สาม ยอดกฐินปีละเกือบร้อยล้าน รายชื่อผู้บริจาคก็ซ้ำๆ ส่วนใหญ่เป็นแม่ชีคนในวัดไม่มีอาชีพไม่มีธุรกิจ แต่บริจาคเป็นล้านทุกปี แบบนี้ปปงควรมองหรือยัง สี่ ระบบโบนัสแม่ชีสาวช่วยหาทุนได้มาก พาเที่ยวรีสอร์ทหรูปีละครั้ง ใส่วิกเต็มยศสนุกสุขเวียง อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็บอกว่าวัดเนี่ยยังเป็นสถานปฏิบัติธรรม เหมือนกลายเป็นธุรกิจส่วนตัวของใครบางคน ก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด จะเป็นสำนักพระพุทธ ปปง ดีไซน์ไปตรวจสอบหน่อยปรากฏว่านะคะ นักข่าวลงพื้นที่ไปเลยที่วัดเกตุมมดีศรีวรารามที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ร่วมกับนางสาวสวัสดิ์แซ่ตัง ซึ่งเป็นผอ.สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสมุทรสาคร แล้วก็นายอิทธิพรศรีเหลืองนักวิชาการศาสนาปฏิบัติการไปตรวจสอบเลยค่ะ ปรากฏว่าไปสอบถามพระภาวนาวิสุทธิคุณเจ้าวาดวัดท่านก็บอกว่าทราบเรื่องนี้จากคนที่อื่นคนอื่นที่เล่ามาแต่ตัวเองไม่ได้เล่นโซเชียลนะคะและอยากให้เพจเนี่ยที่ลงข้อมูลเข้ามาคุยกันที่วัดถ้าสงสัยเรื่องไหนที่ตอบข้อซักถามก็ถามมาเลยส่วนที่เป็นประเด็นตามที่เพจระบุนั้นยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องจริงอยากให้ทุกคนตั้งสติให้ดีก่อนที่จะตัดสินอะไรทีนี้ไปถามฝั่งแม่ชีบ้างแม่ชีนะคะแม่ชีคนนี้ชื่อว่าแม่ชีสิรินทิพย์อายุท่านก็หกสิบสองปีแล้วนะคะซึ่งเป็นผู้ถูกกล่าวอ้างในเพจบอกว่าตนเนี่ยบวชชีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตอนนั้นอายุ สี่สิบ ปีส่วนเรื่องที่บอกว่าถือครองที่ดินนับพันไร่ไม่จริงเพราะที่จริงแล้วมีที่ดินในชื่อของตัวเองเพียงหกไร่แล้วก็ติดอยู่กับวัดแล้วก็ได้ถวายให้วัดไปแล้วนะคะแม้จะยังไม่มีการโอนชื่อเปลี่ยนชื่อเนื่องจากต้องรอขั้นตอนต่างๆก็ตามส่วนเรื่องใส่วิกไปเที่ยวก็ไม่จริงรูปที่แชร์ในสังคมออนไลน์เป็นรูปเธอจริงที่ถ่ายไว้เมื่อปี ห้าเจ็ด ก่อนที่จะบวชชีนะคะแล้วก็หลายๆเรื่องเธอก็บอกว่าเรื่องนี้มันไม่จริง แล้วบอกด้วยว่าทราบดีว่าใครเป็นคนที่ให้ข้อมูลกับเพจซึ่งเป็นแม่ชีด้วยกันและอยู่ในภาพวันที่ส่งมอบเงินให้กับหลวงพ่อส่วนสาเหตุคาดว่าเกิดจากความไม่พอใจที่หลวงพ่อให้แม่ชีคนนั้นหยุดทำหน้าที่ภายในวัดไปฟังเพิ่มเติมค่ะ
ทำพินัยกรรมให้เรียบร้อยแล้วคือ
ตอนนี้
ที่ดินนี่เป็นของแม่ชีเลย
ตั้งใจ ของแม่ชีถวายวัด
อยู่ที่ไหนอธิบาย
อยู่ใกล้ๆนี่เองค่ะ
ตอนนี้เรายืนยันให้มาตรวจสอบได้
ตามสวนผัก มาตรวจสอบได้นี่นี่ถวายแล้วแล้วทำพินัยกรรมเรียบร้อยแล้วด้วยเพราะว่าคิดว่าจะถึงแม้ว่าจะโอนเข้าชื่อวัดไม่ได้ก็ตั้งใจถวายแล้ว แล้วก็แค่หกไร่สองงานไม่ได้มีพันไร่เลยค่ะแค่หกไร่สองงานนี่คือแม่ชีถวายวัด
และในส่วนที่เขากล่าวอ้างว่าทางแม่ชีได้โบนัสแล้วไปต่างประเทศเป็นไงบ้างครับ
โอ้โหไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยค่ะ ไม่มีแน่นอนค่ะไม่มีค่ะ <laughs> แล้วแม่ชีก็มีรายได้เนาะแม่ชีมีห้องให้เขาเช่าเนาะแม่ชีมีรายได้แม่ชีไม่เอาเบียดบังวัดหรอกค่ะแม่ชีตั้งใจถวายแรงถามว่าเขารู้ไหมเขาก็รู้ระยะหนึ่งช่วงหนึ่งเขาก็มาถวายแรงค่ะ แต่ไม่รู้อะไรไปเข้าสิงเขาทำให้เขาคิดแบบนี้ได้ทำพิ
เนี่ยแม่ชีก็อธิบายเรื่องของที่ดินเนี่ยนะคะก็อธิบายว่าเอ้ยที่พันไร่เนี่ยมันไม่มีอยู่จริงนะคะแต่ว่าเธอนี่มีแค่หกไร่ที่อย่างที่อธิบายว่าติดอยู่กับวัดแล้วก็ทำเรื่องถวายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เล่าให้ฟังว่าคือทุกวันนี้ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินยังมีรายได้จากธุรกิจห้องเช่าที่ ในพื้นที่ใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมินะคะแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยแม่ชีเนี่ยทำงานบริษัทขายเครื่องสำอางแล้วก็อยู่ในตำแหน่งสูงสุดเลยก่อนที่จะตัดสินใจมาบวชชีและเมื่อก่อนตอนที่ทำงานขายเครื่องสำอางได้เนี่ยก็เคยมาขอพรกับพระบรมสารีริกธาตุที่วัดเกตุมว่าทำยอดขายได้ถึงเป้าก็จะขอให้ได้เลื่อนตำแหน่งก็ขอพรมาทำบุญที่วัดเรื่อยๆกระทั่งได้มาสนทนาธรรมกับหลวงพ่อเจ้าวาดก็เข้าใจคำสอนมากขึ้นแล้วสุดท้ายนี่นะคะก็รู้ว่าทุกอย่างเอาไปไม่ได้นอกจากบุญและกรรมจึงตัดสินใจบวชชีเพื่อหาบุญกุศลให้กับตัวเองนี่ก็เป็นคำชี้แจงจากทางแม่ชีนะคะแล้วก็เจ้าอาวาสวัดที่บอกว่าไม่เป็นเรื่องจริงส่วน
ค่ะ
ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธของสมุทรสาครก็บอกว่าไปตรวจสอบแล้วนะคะคือที่วัดเนี่ยมีไวยาวัจกรที่รักษาการแทนคนเดิมที่เสียชีวิตตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการแต่งตั้งส่วนกรรมการวัดทางวัดได้ตั้งขึ้นมาเป็นเฉพาะกิจในช่วงที่วัดมีกิจกรรมเท่านั้นส่วนเรื่องที่ดินของวัดมีไม่ถึงพันไร่ตามที่แชร์กันในพื้นที่สื่อออนไลน์นะคะโดยสำนักพระพุทธของสมุทรสาครเนี่ยได้เก็บรักษาโฉนดของวัดไว้ตามระเบียบราชการถ้าวัดต้องการนำโฉนดไปใช้ประการใดก็ตามต้องทำเรื่องมาขอตามขั้นตอนรวมถึงวัดได้มีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายส่งให้กับสำนักพุทธเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ
มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณ